ทำอะไรก็ได้เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขามีสปอนส่วนหนึ่งซึ่งเป็นดีลที่พิเศษมากๆแต่เจนนี่อ่ะมีบ้านเยอะแล้วเลยไม่รู้สึกว่าจะเก็บไว้ทำไมเราก็ไปทำคลิปทำโปรโมทก็เลยเอามาให้ทุกคนซึ่งมันเป็นเรื่องปกติงงเหมือนกันว่าขนาดให้บ้านยังมีดราม่าแล้วคนที่บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ให้ของเล็กๆแจ้งตามนี้เลยนะคะว่า7 ถึง 11 7 ถึง 11ของเล็กทุกชั่วโมง มีของเล็กทุกชั่วโมงโทรศัพท์มอไซค์ทองคำใดๆคือเรามีเยอะมาก
อืม
ซึ่งคนที่เขาไปคอมเมนต์ดราม่าว่าทำไมไม่ให้ของเล็กอะเพราะเขาไม่ได้ติดตามเจนนี่แต่ความเป็นจริงคือเรามีตลอดทั้งไลฟ์
เออ
มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยหนูเข้าใจทุกคนแต่บ้านอะ ถ้า บ้านจริงๆฉันเก็บไว้เองได้ถูกไหมมึงเพราะว่าเราได้พิเศษราคาพิเศษมา แต่ว่าอันเนี้ยให้ทุกคนดีกว่าอย่างน้อยต้องมีลูกค้าคนหนึ่งที่ได้อะมันน่าตื่นเต้นอะมันมีแค่หนึ่งในทั้งหมดอะมันก็น่าตื่นเต้นแต่ว่าของเล็กๆจะมีตลอดหมดเลยมีตลอดตั้งแต่7 ถึง 11รอติดตามนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเจนนี่
พี่เล
พี่ตื่น็เต้น
กเออ
ตื่นเต้นทำไมล่ะหนูเจอพี่เมื่อไหร่ล่าสุด
ใช่
ไม่กี่วันนี้
ใช่ไหม
ที่มาวนเวียนแถวนี้
เออหนูก็ว่าหนูเจอพี่อยู่
พี่เล็กมาทั้งทีแล้วหนูขอแจมแจมขอโปรจุก
ครับ แจ่มๆเลยนะครับ
น้ำร้อนมาเลยค่ะ
จุก ขอโปรแบบร้องกรี๊ดขอโปรแบบเห็นตัวอย่างไหมเมื่อกี้อะค่ะ
อ๋อ เห็น ต้องบอกก่อนว่าวันนี้บอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่ที่พี่เคยขายมานะครับผมตัวนี้บอกว่ามีขายไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
จ้ะ จ้ะ
อื่นๆนะครับผมทุกคน
เออ
พูดไม่ได้ต้องพูดใน TikTok
ใช่นะครับแต่วันนี้นะครับผมมาทั้งทีกับเทศกาลเจนนี่นะครับพี่ให้แบบโปรโมชั่นพิเศษมากๆเราต้องบอกก่อนว่าการกินกาแฟ
TikTok ค่ะ
หอมมาก
ทุกวันนี้หนึ่งมันต้องได้ความอร่อย
จ้ะ
แล้วก็ได้ความสะดวกสบาย
เออ
แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่าด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะเป็นกาแฟไฟเบอร์นะเจนนี่นะครับผมที่บอกว่ากินแล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ยนอกจากมี
จ้ะ โอ้
energy แล้วนะครับแล้วตัวเนี้ยจะเป็นกาแฟที่แตกต่างจากทั่วๆไปเลยนะครับก็
เออ ค่ะ
จ้ะ
คือพี่จะใส่กาแฟ2ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าที่อยู่หน้าถุงนี้นะครับ
จ้ะ
อืม
แล้วก็จะมีกาแฟแบบไม่คั่วแค่ฉีกซองทุกคนนะครับ
ขอราคาโปรหน่อยได้ไหมคะ
แค่ราคาโปรนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนปกตินะครับผมทุกคนอยู่ที่690 บาทนะครับ 600วันนี้แบบจึ้งๆผมให้ในราคาเพียง149
วันนี้ต้องจึ้ง
บาทครับ
จบ
จบ อีเจนมึงอย่าต่อพี่เล็กนะมึงอย่าต่อนะ
จบไหมครับ
ไม่มีการ
พี่ขอ
โอ้โห
ต่อ
แก้วเปล่าหน่อยแก้วเปล่า
นี่ค่ะชมได้เดินมาได้
อ๋อโอเคครับผม
มึงจริงๆพี่เล็กอะปรับราคาหลังกล้องเพราะว่าโดนพี่ตาเมื่อกี้ไง
ครับ ใช่ ใช่
พี่เล็กต้อง
จริงปะ
จริง
ไปปรับราคาใหม่เนี่ยเหลือ 140เท่าไหร่นะจ๊ะ
อืม
149 บาทครับ
เอ้ย
จากปกติ690
ใคร เออ
วันนี้ผมให้149 บาท
เออเป็นกาแฟไฟเบอร์นะ
ถามจริงพี่ขาย 149 บาทเหรอ
ใช่ครับวันนี้เลยยิววันนี้วันเดียวเท่านั้น
พี่ขาย150ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
พี่ต้องขาย 150มันจะได้มีค่าส่งปรับใหม่เลย
เอา
ไม่ได้ป๊าป๊า
150
เอาจริงเหรอ
อย่าไปทำพี่เขา
พี่เล็กอันนี้ใครจำพี่เล็กได้บ้างครับนี่พี่เล็ก
จำได้
โอ้ขอบคุณครับ
ดาราหนังนะครับเล่นหนังมาตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นหน้าพี่แล้วอะ
จริงเหรอยิว จริงเหรอพี่ดูแก่มาก
เป็นคำชมเป็นคำชม
ใช่ตอนที่ร้องตอนเล็กก็ไม่ได้ร้องแม่ร้องพี่เล็กพี่เล็กอย่างเงี้ย
พี่ดูแก่ อ๋อ ขอบคุณครับ
พี่เล็กเคยเล่นเรื่องอะไรบ้าง
โอ้
จำได้ไหม จำได้หมดแล้ว
อัน
ผมเหรอ
ใช่
แมสสุดๆของพี่เลย
ก็มีสังทอง
Yeah.
มีโนรา
อืม
โนรา
น้องอยากเขียนมี MV หนอนผีเสื้อ นะครับผม
นอนผีเสื้อคือพี่เหรอ
ใช่เจนนี่
เฮ้ย
ใช่ผมชอบมากเพลงเนี้ย
ได้แต่ของยิว
ทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลย
ไม่ใช่หนอนผีเสื้อนะของยิวอนาคอนด้านะ
โอ้ย
อ๋อ
ผมเป็นหนอนใบไม้
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
ก็มีละครสามารถนาจอของวงนะครับผมละครพื้นบ้านอะไรเงี้ยครับ
เออ
จ้ะ
พี่นะครับ
อย่ามัวแต่เมาอย่ามัวแต่รอนะคะตอนนี้
ทุกคน ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือตัวนี้ผมใช้เป็นนวัตกรรม
3 นาที
spray dry ในการบรรจุนะครับทุกคนอยากให้ดูว่าตัวนี้มันละเอียดมากนะครับแล้วก็ที่แตกต่างคือเราใช้กาแฟ2ตัวก็คือเป็นกาแฟอาราบิก้ากับกาแฟแบบไม่คั่วนะครับ
จ้ะ จ้ะ
มันจะให้ความหอมที่แตกต่างแล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเก็บ มันจะมีกลิ่นพวกของสมุนไพรนะครับเจนนี่คือตัวนี้มันสามารถกินผงได้
อืม อืม
อุ้ย
เฮ้ย
น้ำชิมหน่อยสิ
จริงเหรอพี่
กินผงเลยใช่ไหมครับ
พี่กินเป็นซองนี่
นะครับมันสามารถกินผงได้ทุกคนมันสามารถกินผงได้แล้วก็ความสะดวกสบายทุกวันนี้นะครับ
มีน้ำตาลไหมคะ
คือ ไม่มีน้ำตาลครับตัวนี้ใครที่ขับถ่ายยากๆหรือคนที่ควบคุมน้ำตาลไขมันแล้วพูดถึงอีกหนึ่งตัวผมเนี้ยได้รับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับตัวนี้จากหน่วยงานสสสเลยนะครับทุกคนใครที่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลไขมันสามารถดื่มได้นะครับ
อ๋อ อืม
อืม
มีฮาลาลด้วยนะคะ
มีฮาลาลด้วย
ใช่
ใช่
ฮาลาล
นะครับ
เฮ้ย
ค่ะ
อร่อยครับทุกคน
อิสลาม ทานได้นะ
อยากกินแบบเป็นแก้วอันนี้ของใครเนี่ย
นี่เขาชงไว้ให้แล้วค่ะเขา
โอเค
นี่
ตั้งใจชงให้ตัวเองเลย
อ๋อ
จริง
ชงโชย
โอ
<laughs> เอา
เฉย
เค
สิเอาสิ
ดีมาก ทุกคนแล้วก็ความสะดวกสบายอย่างที่ผมบอกไปว่าการกินกาแฟทุกวันนี้ต้องมีความสะดวกสบายใช่ไหมครับเจนนี่
แกงจีต้องใส่หัวมั้ย
ก็คือ
มีกี่ซองคะพี่เล็ก
1ถุงวันนี้มี10ซองครับ1ถุง10ซองวันนี้ราคาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ช่วยเหมือนนี้ได้เหรอพี่กาแฟ
110ใช่ครับอุ๊ยขอโทษที
ใช่อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะมีที่ปัดน้ำฝนเอ้ย
โอเคคือสามารถชงในน้ำอุณหภูมิปกติแบบนี้ได้
อุ้ยถามจริง
ใช่
โคตรเจ๋ง
ใช่ครับ
เห็นไหมละลายเลยค่ะ
จริงๆแบบนี้ละลายเลย
เขย่าเขย่าอย่างงี้ใช่ไหม
ยังไม่ทันเขย่าเลย
ใช่ใช่ครับคือเขย่า
อุ้ยเหมือนของผมเลยอ่ะ
ก็คือละลายเลย
เออ เห็นไหม
นะครับไม่มีการตกตะกอนนะครับก็คือมันสามารถ
ใช่ค่ะ
โคตรเท่
ชงในน้ำร้อนได้แล้วชง
นะคะ
แล้วอร่อยมากทุกคนนี่ผมเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟนะแต่ว่าอร่อยจริงๆครับคนเนี้ย
อ่า
ใช่
ลองชิมได้นะคะแบบว่าแบบร้อนกับแบบไม่ร้อนรสชาติต่างกันไหม
อืม
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ใครอยากจะกินเย็นก็คือสามารถชง2ซองหรือใส่น้ำแข็งได้หมดเลยที่สำคัญคือใครที่มีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายครับตัวนี้มันมีไฟเบอร์ที่สูงมากแล้วก็มีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็มีสารสกัดพวกถั่วขาวสารสกัดของพริกใครที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเงี้ยทุกคนตัวนี้มันสามารถเรียกเหงื่อได้ด้วยนะครับที่สำคัญคือน้ำตาล
ครับ อืม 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 ครับ อ่า
0% ไขมัน 0% นะครับผมทุกค้น
โอ สุดยอดครับ
หอมหวานมันอร่อยแล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพด้วย
อ่า
วันนี้นะครับพิเศษสุดนะครับ149 บาทเท่านั้นนะครับผมทุกคน
โอ้โห โคตรถูกทุกคน
คุ้มมาก
ราคาดี
ถุงนึงกี่ซองครับพี่เนี่ย
ถุงหนึ่งมี10ซองนะครับผมทุกคน 1 ถุง10ซอง
ค่ะ ราคาดี
ปกติ
149
มาก
ถุงละ 600กว่าบาทวันนี้ 149
บาท ใช่ครับผมทุกคน 149 บาทนะครับผมทุกคนแล้วก็รสชาติเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองกันว่าหอมหวานมันอร่อยแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว
เย
อืม
ค่ะ
้
อร่อยจริงๆของหวานมันจริงครับ
ใช่ครับผมทุกคนแล้วก็ใครที่กังวลใจเรื่องของระดับน้ำตาลไขมันตัวนี้คือสามารถดื่มได้เลยนะครับคือมั่นใจกับเครื่องหมายหน้าหอมนะครับ
ใช
อื่
กับ กับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพดื่มทุกวันดีทุกวันแล้วก็ทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นด้วยนะครับ
อ่ายอด
ทางบ้านตัวไหน
นะครับ
ช่วงนี้เดินป่ามีคนพกไปเดินป่าข้างบนด้วยนะคะเพราะว่า
น้ำหอม
เหรอ
เบาถูกต้องค่ะแล้วก็
ใช่
ง่าย easy to drink มากๆเลยตัวนี้
อ่าใช่
อืม
149 บาทนะครับผมทุกคนนะครับ
พกเป็นซอง เนี่ยด้วยการชงเนี่ยคือเราขายกาแฟมาหลายแบรนด์แต่ยังไม่เคยมีแบรนด์ไหนที่แบบชงแบบนี้ได้นะ
ง่ายมาก
อ่า
ชงแบบน้ำเย็นปกติแล้วก็ใส่ขวดเขย่าเลยครับทุกคน
ใช
อืม
ใช่ครับผมทุกคน
่ 25วิสุดท้ายค่ะ
โอ้ย
นะครับ
เอาทุกคนกดเลยนะครับปกติ600 กว่าบาทเหลือแค่149นะครับในไลฟ์
149 บาท
ถูกมากถูกมาก
นี้ เอาสรรพคุณง่ายๆถ้าแบบว่าคุณแบบออกกำลังกายแบบเนี่ยอยากแบบออกกำลังกายอยากเห็นผลเนี่ยออกยังไงก็ไม่ได้เหงื่อนะออกแบบว่ายังไม่เห็นผลสักทีนะครับลองกินกาแฟตัวนี้ก่อนออกกำลังกายนะครับนี่การออกกำลังกายครั้งนั้นของคุณจะเห็นผลดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า
อืม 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 เย
ถูกต้อง
ขอบคุณมากเลยครับผมทุกคนจริงหอมหวานมันอร่อยครบนะครับการได้กินกาแฟนอกจากว่าตัวนี้คือใครที่ถ่ายยากๆหรือใครที่มีปัญหาเรื่องของตรงนั้นที่อยากจะดูแลอย่างเงี้ยทุกคน
เลิศเลิศเลิศ
ครับ
แล้วมันสามารถใส่เสื้อผ้าได้อย่างสวยงามมากขึ้นอีกด้วยนะครับผมทุกคน1ถุงเนี่ย1ถุงเนี่ยก็รู้เรื่องเลยนะครับ
ลอย
ครับ
วันนี้ราคาพิเศษอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ก็ได้ค่ะ
อืม
ทุกคนแล้วก็ดีต่อสุขภาพมั่นใจกับเครื่องหมายหน้าถุงได้เลยนะครับกับเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพนะ
ค่ะ
โอ้โห
ครับผมทุกคน
นี่ได้เครื่องหมายมาด้วยนะ
เลิ ศ
ใช่ครับผมทุกคน
สุดยอดดีโกคาฟี่
วันนี้ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับเจนนี่ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่เล็ก
ะเดี๋ยวเราค้างตะกร้าไว้ให้อีก 100 บ้านนะลูกค้า
ครับผม ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ใครกดไม่ทันนะกดต่อได้เลยนะครับ
พี่ขอโทษนะ
อุ้ยไม่เป็นไรเลยเรื่องพวกเราทำเรื่องกว่านี้อีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยได้ พี่เล็กน่ารักมากทำ
ขอบคุณค่ะ
พะโล้มาให้เลย
เอานี่มา แม่เอาถังขยะมาลองไหม
กินพะโล้
ผมครับ
สุดยอด่
คะ
แล้วแกเล่นดีมากนะใครเอาไปเปิดดูได้เลยนะครับเพล
ถังทอง
งหนอนผีเสื้อ
อ๋อ
เออ
คุยคนละเรื่องเดียวกัน
เพลงหนอนผีเสื้อ